กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคครับ พบเจอกันเป็นคลิปที่สองนะครับของเสาร์วันที่ สิบสอง นะครับวันจันทร์ที่ สิบสองมื้อนี้ นะครับอ่ะ คุณพ่อคุณแม่รายงานอากาศเข้ามานะครับ เป็นยังไงแต่ละสถานที่นะครับ มีข่าวข้าวพูดคุยกันถามข่าวถามข้าวกันนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อ่ะคือแอดวิไลเกินไว้นะครับหลังจากคลิปแรกที่แอดวิไลปล่อยไปนะครับเป็นซองล่างสายผอนะครับ มี เอฟ ซี ถามหากันหลาย นะครับ อ่า สำหรับหลักร้อยแม่เกสร อ่าคุณแม่เกสรส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ งวดนี้สิบเจ็ด ครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเรามารอติดตามกัน สำหรับหลักร้อยแม่เกสรนะครับ งวดที่ผ่านมาคุณแม่ฟันมาเม็ดเดียว เจ็ดเม็ดเดียว แนวทางแตกนะครับ เจ็ดศูนย์เก้าอ่ะขออภัย เจ็ดศูนย์หกนะครับเจ็ดศูนย์หก งวดนี้ งวดนี้นะครับคุณแม่เกสรส่งมาให้นะครับสองสูตร อาจะมีตัวใดแน่มีช่อยให้เลือกนะครับงวดนี้ ส่งมาสองสูตร นะครับหลักร้อย อ่ะมาเบิ่งมาติดตามกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ แม่บ้านเพิ่นมาจากสวนยาง ก็มา เริ่มต้มน้ำร้อนขึ้น เพื่อจิบน้ำอุ่น คลายความร้อนความหนาว หนาวอยู่บ่ขี่รถมา
มันก็ร้อนแหล้ว
อ้าวคือสิว่าร้อน
อืมร้อนตั่ว
ฮะ
คนเฮ็ดงานเนาะ บ่คือผู้นั่งอยู่ซื่อซื่อเดะ
โอ้ยคือว่าจั่งซั้น คือว่านั่งอยู่ซื่อ
<laughs>
ฮะ
นั่งอยู่ซื่อซื่อเนาะ
นั่งบอกกับ เอฟ ซี ได้นี่ ครับเพิ่นกลับมาจากสวนยางนะครับแม่บ้าน กรีดเสร็จแล้ว ตีห้ากว่าๆนะครับตอนนี้เวลา เอาครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับนี่คือหลักร้อยแม่เกสรงวดที่ผ่านมา เจ็ดเม็ดเดียว แน่นอนอีหลีนะครับเจ็ดเม็ดเดียวเข้ามาตามรุ่นกันต่อว่างวดนี้ สิบเจ็ด ครับมกราคม คุณแม่เกสรจะได้เป็นตัวใด นะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมา
เออคือหาว
หลักร้อยแม่นๆนะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับสูตรที่หนึ่ง อ่าสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง มามาเบิ่งกันครับมาติดตามกัน ว่าจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี บอ งวดนี้ได้มาสองสูตรนะครับ นี่เป็นงวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดเม็ดเดียว งวดนี้สิบเจ็ดมกราคมหกเก้านะครับสูตรที่หนึ่งได้มาที่ ได้มาที่ห้านะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองครับได้มาที่ ศูนย์ นะครับ นี่คือ อ่ะหลักร้อยแม่นๆนะครับ
กินกาแฟหรือยัง
ยัง จิบตนามอุ่น ครับเป็นหลักร้อยแม่นๆนะครับ เมื่อนี้นะครับแอดวิไลลงให้วันที่
กินปลาท่องโกเยอะๆจะได้น้ำหนักขึ้น
กินอีหลีแหล้วแป้งกับน้ำตาล
ลงให้วันที่สิบสองครับมือนี้
กินอีหลีนแหล้วให้แม่กินเรื่อยๆ
แป้งกับน้ำตาลเนาะ
เหงา
พอคือดังไฟมัน
แคปหน้าจอ ได้ศูนย์ กับห้าได้ห้ากับศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้าครับ สูตรที่สองได้ศูนย์ อ่างวดนี้มีตัวให้เลือกนะครับ อ่านี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับของแม่เกสรได้ห้า อ่าสูตรที่สองได้ศูนย์หลักร้อยแม่นๆนะครับลงไห้วันที่ สิบสองนะครับเสาร์ของวันที่สิบสองลงไห้นะครับ อ่า เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ญากับลูกไผ่ญาติยังกันเนี่ย
อย่านะฮ้อน
อ่า ญาติน้ำห้อนกันบ่
เจ็บคอ
เออ ญาติกันกินน้ำห้อนน้ำอุ่น อากาศเย็นนะครับ เอฟ ซี อ่าดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี มันว่าบ่สวัสดีเพิ่นเด้
ว้าย บ้านแล้ว
<laughs>
เออ
อย่าว่าเด้อทางนี้
มือบ่ว่างติ
กำลังเห็นน้ำร้อนน้ำเห็ดเป็ดน้ำอุ่นอยู่
ครับเสามาจีบน้ำอุ่นกันนะครับอ่ะ
มันว่าบ่สวัสดีเพิ่น
นี่ตัวเลขแนวทางนะครับของแม่เกสรนะครับหลักลอยที่ เอฟ ซี ถามหา แคปหน้าจอกันเป็นที่เรียบร้อยครับนี่งวดที่ผ่านมา เจ็ดศูนย์หกนะครับได้มาที่เจ็ดเจ็ดศูนย์หก วันนี้ได้มาสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งได้ห้า สูตรที่สองได้ศูนย์
ศูนย์จะมาหลักร้อย
อ่า แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แนวทางของแม่เกสรนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ นะครับคุณแม่เกสรที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ
เอาน้ำใส่ไว้ให้มันอุ่นไว้
ให้คุณแม่นะครับมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงสุขๆมันๆร่ำรวยนะครับ นะครับสำหรับคุณแม่เกสร อาคลิปนี้จากลากันไปครับคลิปหน้ารอติดตามเป็นของสำนักใดสวัสดีครับ